ทิพยประกันชีวิตหลักประกันที่เคียงข้างคุณตลอดไปสถาบันประกันชีวิตชั้นนำของไทยมีความมั่นคงทางการเงินสูงสุดยึดมั่นการรักษาผลประโยชน์ของลูกค้าและองค์กรเป็นสำคัญ
สำนักข่าวทั่วไทยวันอาทิตย์ที่ สิบสอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วันที่ เจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สิบนาฬิกา ณ บริเวณแม่น้ำพุง หน้าวัดทุ่งธงชัย ตำบลหล่มเก่า อำเภอหล่มเก่า จังหวัดเพชรบูรณ์ นายสันติพร้อมพัฒน์ อดีตรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุข เป็นประธานเปิดงานประเพณีแข่งเรือยาว ชิงถ้วยพระราชทาน สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยนายอัครเดชทองใจสด นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดเพชรบูรณ์มอบหมายให้สิบตำรวจโทเสน่ห์อินการทุม ปลัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดเพชรบูรณ์ พร้อมด้วยสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดเพชรบูรณ์ ร่วมพิธีเปิด พร้อมมอบเงินสนับสนุนการจัดงานเป็นจำนวนเงิน หนึ่งแสน บาท โดยมีนายสรัญยูมีทองคำ ผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์กล่าวรายงาน และรองผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์ หัวหน้าส่วนราชการ ผู้นำท้องที่ผู้นำท้องถิ่น ร่วมพิธีเปิด เมื่อวันที่ เก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สิบสามนาฬิกา ที่ห้องสัมมนากรมราชทัณฑ์ชั้น สาม จังหวัดนนทบุรี พันตำรวจโทประวุฒิวงศรีนิน อธิบดีกรมราชทัณฑ์คนที่ สามสิบแปด เป็นประธานการประชุมผู้บริหารงานราชทัณฑ์ทั่วประเทศ ครั้งที่ สามทับสองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยมีนายชาญวชิรเดช รองอธิบดีกรมราชทัณฑ์ นายสมบูรณ์ศิลา รองอธิบดีกรมราชทัณฑ์ และนายยุทธนานาคเรืองศรี รองอธิบดีกรมราชทัณฑ์ พร้อมด้วยผู้บัญชาการเรือนจำ ผู้อำนวยการทัณฑสถานทั่วประเทศ ผู้อำนวยการกองส่วนกลางกรมราชทัณฑ์เข้าร่วมการประชุม เมนูใหม่สุดฮิตที่คิดจะทานเมื่อไหร่สั่งได้ทุกวัน สดใหม่กับขนม โมจิครีมชีสผลไม้สดที่เค้กช็อปโรงแรมดิเอมเมอรัลจัดบริการระหว่างเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาถึง สิบเก้านาฬิกาเชิญมาสัมผัสความนุ่มหนึบของแป้งโมจิสูตรต้นตำรับจากญี่ปุ่น ปั้นสดสดสอดไส้ด้วยผลไม้สดฉ่ำเต็มปากเต็มคำ ทั้งสตรอเบอรี่บลูเบอรี่องุ่นแดงและองุ่นเขียว พร้อมครีมชีสหอมเข้มข้น ให้เลือกทั้งแบบ original สตรอเบอรี่หรือมะม่วง คลุกเคล้าท็อปปิ้งด้วยคอนเฟลกโอริโอหรือคุกกี้ บริการ สอง แบบให้เลือกอร่อย ขนาดเล็กราคาเพียงชิ้นละ แปดสิบเก้า บาท และขนาดใหญ่ราคา หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า บาทเท่านั้น และแบบ ดี ไอ วาย ให้คุณได้ปั้นเองตามใจชอบที่บ้าน โดยสั่งผ่าน ไลน์แมน เพียงชุดละ หนึ่งร้อยแปดสิบเก้า บาทเท่านั้นค่ะ
สนับสนุนโดย หากคุณต้องการหาซื้อเพชรน้ำงามเพื่อคนที่คุณรักตรงมาที่ห้างเพชรหลีเสงบางลำพูเพชรน้ำงามและอัญมณีคุณภาพสูงรับประกันซื้อคืนบริหารงานโดยดรนฤมลสุรเสษฐ์ประธานหลีเสงกรุ๊ปดรพีรวัตรและดรทัชวินสุรเสษฐ์สองผู้บริหารหนุ่มใจดีให้การต้อนรับอย่างเป็นกันเองโทรศัพท์ศูนย์ สอง หก สอง เก้า หนึ่ง สี่ สี่ เปิดแล้วร้านหมูอินเทรนสาขาหนึ่งที่ห้างชัยแสงจังหวัดสิงห์บุรีสาขาสองที่ตลาดชัยโยจังหวัดอ่างทองและสาขาสามเปิดใหม่หน้าที่ว่าการอำเภอสรรบุรีจังหวัดชัยนาทร้านหมูอินเทรนตู้เย็นของชุมชนมีทั้งอาหารสดอาหารแห้งและผักนานาชนิดราคาถูกถูกสุขอนามัยไว้ให้บริการบริหารงานโดยคุณจิตตานันเทพแก้วประธานบริษัท เอ็ม ไอ ที Interfood จำกัด มาเพชรบูรณ์อย่าลืมแวะซื้อมะขามหวานไร่ชนิกาบึงสามพันมีมะขามแปรรูปหลากหลายชนิดเหมาะสำหรับเป็นของฝากมอบคนสำคัญที่คุณรักมีกาแฟสดไว้บริการอย่าลืมมาเพชรบูรณ์แวะไร่ชนิกาอำเภอบึงสามพันจังหวัดเพชรบูรณ์บริหารงานโดยคุณบุญเลิศพุทธเจริญโทรศัพท์ศูนย์ แปด สาม ห้า เก้า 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 สี่ ห้า หก